พุทโธธัมโมสังโฆนะพุทธังธัมมังสังฆังนิสัมมะกรนังเสโย ใคร่ควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกาย สบายจิตสุขกายสบายใจนะสำหรับทุกท่านทุกคนเจริญด้วยคุณงามความดีเจริญด้วยบุญด้วยกุศล เจริญด้วยธรรมะ มีปัญญา แก้ไขปัญหาชีวิตปัญหาที่มันเกิดขึ้นมีทุกๆคนทุกๆชีวิต ทุกรายนั่นแหละจะหนักเบาต่างกันจะมากน้อยต่างกันเท่านั้นเอง ก็ง่ายๆก็ สมหวังบ้างผิดหวังบ้าง แต่มันผิดหวังมากกว่าสมหวังไหมเท่านั้นเอง ต้องทบทวนตรงนี้ เราต้องหาสาเหตุให้เจอในสนะ ที่สุดของมันเราต้องทำความเข้าใจ โดย เขาเรียก บุญ บุญนำกรรมแต่ง กรรมคือการกระทำนะนะ บุญก็แต่งคนดีนั่นแหละ บุญก็แต่ง ถ้าบุญนะนะแต่ถ้าความชั่วมันแต่งอะไรที่ มันก็ตรงกันข้ามเลยนะ ถ้ากรรมชั่วเนี่ยแต่งด้วยแล้วก็ก็กรรมเหมือนกันแต่มันเป็นกรรมชั่ว เป็นคนไม่ดีเลย ฉลาด มีสติมีปัญญา แต่เอาไปใช้ ในทางที่มันผิด ไม่มีแล้วก็ตัดสินใจอย่าง อย่าง มีข่าวคึกโครม อาฆาตเขาไม่ชอบ ทะเลาะกันไม่รู้กี่ปีแล้ว ไปฆ่าเขาตาย รวมตัวเองเลย ห้าศพหกศพ นี่เป็นต้น ห้าศพหกศพรวมทั้งศพตัวเองคนบาดเจ็บก็มีอย่างเป็นต้น แต่ตั้งใจไปไปฆ่าเขานั่นแหละนี่เป็นต้น หลวงพ่อต้องภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นด้วย หัวจิตหัวใจที่มันไม่ปกติเนี่ย ย่ำแย่เลยนะ ยุ่งเลยหลวงพ่อต้องเอาเถอะเอาเถอะ คนอื่นก็เช่นกันนะไม่ใช่เฉพาะหลวงพ่อ ที่เป็นเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ ผู้รู้ดี เข้าใจ ก็อยากจะแนะนำพร่ำสอน อยากให้เข้าใจ บนพื้นฐานบอกว่าเราเป็นชาวพุทธ บนพื้นฐาน เราเป็นพุทธศาสนิกชนเราเป็นพุทธบริษัท แต่ที่นี่มัน มันแค่แค่บรรจุได้แค่เขียนเอาเฉยๆไง มันไม่ได้บรรจุศีลธรรมมันไม่ได้บรรจุคุณงามความดีเข้าไปในหัวจิตหัวใจอย่างจริงอย่างจังเนี่ย คือไม่ได้ปฏิบัติ เรียนรู้ ได้หลายคน อย่างอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ ก็อาศัยศาสนาอาศัยวัดนี่แหละ ได้ประหยัด มาเรียนรู้เรียนรู้ได้วิชา เพื่อจะประกอบประกอบสัมมาอาชีพ เพื่อจะมีการมีงานทำอย่างเป็นต้นไง เพื่อจะมีการมีงานทำ เพื่อปากเพื่อท้อง แต่ไม่ใส่ไม่ไม่ไม่ใส่ใจ ไม่ผลักไสไล่ส่งความคิดของตัวเองมันสูงขึ้นมาคือด้วยการปฏิบัติ เรียนรู้อ่านได้ แต่ยังไม่รู้รสชาติเรายังไม่ได้ใช้ไง เรียนรู้อ่านได้ไม่นำมาปฏิบัติ แล้วมันจะได้ผลยังไงทีนี้ถ้าพูดถึงตามหลัก มันไม่ได้ผล เรียนอยากจะได้เฉย อยากจะได้อยากได้กระดาษสักแผ่นหนึ่งเพื่อไปรับรอง มันก็ถูกต้องอยู่นะแต่คุณงามความดีนะ มีบรรจุเข้าไปในกระดาษหรือบรรจุเข้าไปในหัวจิตหัวใจของเราไหมหรือจะไปเขียนความดีไว้นะ เป็นพ่อเป็นแม่ ดีเด่นเป็นพ่อดีเด่น อย่างนี้เป็นต้น ได้รับรางวัล ได้กระดาษมาสักแผ่นหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้น เราก็รับรองได้อยู่นะ รับรองได้อยู่ เอาไปยื่นให้คนนั้นคนนี้ดูก็โอ้ ก็ดีใจด้วยใช่ไหมล่ะ การเรียนก็เช่นกันนี่ ก็ต้องมีใบประกาศรับรองแต่ที่นี้ที่รับรองมาเป็นคนดี เรารักษาไว้ซึ่งคุณงามความดีไหมถ้ามันมีอยู่แล้วเนี่ยอย่างคนที่เขาบอกว่าคำว่า ความคิด มันเจอทางตันแล้วไปรับจ้างเขาบอกว่าเสพ แล้วก็ไป เป็นคนค้าขาย แต่ถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ยค้าขายสิ่ง ที่ไม่ควรค้าขายค้าขายอาวุธก็ดีค้าขายมนุษย์ก็ดีค้าขาย เครื่องดักสัตว์อะไรเยอะ มันก็ขัดกับ คำว่า พุทธบริษัทอยู่แล้วไง มันก็ขัดอยู่แล้ว อย่างที่หลวงพ่อย้ำบ่อยๆว่า ก็ ศีลเนี่ย ไม่ได้ฝังรากลึกลงไปในหัวจิตหัวใจ เพียงแต่ท่องได้อ่านได้เฉยๆว่าไปตามหลังพระเฉยๆบางทีก็ว่าผิดว่าถูกด้วยซ้ำไป อย่างนี้เป็นต้น พระก็เช่นกัน พระก็เช่นกัน ไม่ใช่หลวงพ่อจะมานั่งเสกคาถาให้คนจนเป็นคนรวยได้นะ ไม่ใช่จะมาเสกมาสวดให้คน คนเลวเป็นคนดีได้ หลวงพ่อถึงว่า คนนั้นมาคนนี้มา ถ้าไม่เจตนาตัวเองนะเนาะ เราก็เป็นผู้บ่งเป็นผู้เป็นคนชี้ทางเฉยๆเป็นคนบอกเป็นคนแนะนำเฉยๆถ้าบุคคลคนนั้นไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกระทำ ก็สวดไปเถอะสอนไปเถอะ แต่หลวงพ่อเลือกเป็นพระสอนดีกว่า เผื่อมีคนเข้าใจบ้างนะเท่านั้นเอง เผื่อมีคนความเข้ามีคนเข้าใจ เรื่องคุณงามความแต่นำไปปฏิบัตินะ จนกว่าจะได้ผลในการปฏิบัตินะเนาะ ไม่ใช่แต่ว่าฟังเฉยๆนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าข้าอ่านได้ข้าอ่านได้ ข้าเข้าใจ คุณต่างหากได้ที่ไม่เข้าใจเอาละ บางทีขึ้นอารมณ์อารมณ์ มันหมดแล้ว เป็นไปอย่างอื่นนะทีนี้ คนมีธรรมะก็เถียงกันแบบธรรมะ ก็รู้ไม่จริง คือรู้แล้วอ่านได้แต่ ไม่ได้นำไปประพฤติปฏิบัติไง ยังไม่ได้ผล มันก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะไปหมดใช่ไหม อีกคนหนึ่งจะปลูกมะเขือ อีกคนหนึ่งจะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ทะเลาะกันตั้งแต่นั้น ทะเลาะกันตั้งแต่เบื้องต้นนะ อ่า อีกคนหนึ่งปลูกมะเขือ อีกคนหนึ่งเลี้ยง เลี้ยงแบะ เลี้ยงแบะเลี้ยงแพะ เลี้ยงสิ่งสิ่งที่มันไปกินนั่นแหละ ทุกวันนี้เยอะไหมล่ะ อ่าเราบุก อ่าที่อยู่ที่กินของเขา เขาเล่นงานระวังเนี่ยยกตัวอย่างช้างเนี่ยก็มีข่าวอยู่เรื่อยใช่ไหมล่ะ ก็ที่อยู่ที่กินเราไปเบียดที่เขา อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เช่นกันทะเลาะกันตั้งแต่ต้น เมื่อกับมีเรื่องเล่าอย่างยกตัวอย่าง อ่ามันไม่ได้ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ อีกคนหนึ่งจะปลูกผัก <laughs> อีกคนหนึ่งเลี้ยงไก่ อีกคนหนึ่งเลี้ยงไม้อีกคนเลี้ยงแมว ถ้าไม่เข้าใจก็ยุ่งกันนั่นนะ ยุ่งเลย ที่สุดของมันโอ้โห บอก ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง แบ่งกันไม่ลงตัวยังไม่ได้ไปซื้อเลยเป็นต้น <laughs> ก็แสดงว่านั่นคือ เขาเล่าให้ฟังแล้วก็ เข้ามาเปรียบเทียบดูดิยังไม่ได้ซื้อเลย ซื้อแล้วไม่รู้จะถูกหรือเปล่าถูกรางวัลที่หนึ่งไง ส่วนแบ่งแบ่งคนนั้นแบ่งคนนี้ ตอนนั้นบอก ให้หมดเลย เวลาได้มาเปลี่ยนแล้ว ถ้าสมมุติว่าได้นะ แต่โอกาสมันยากทีนี้โอกาสมันยากทะเลาะกันซะแล้ว แบ่งไม่เท่ากันเลย อืมอย่างนี้เป็นต้น มีเรื่องบ่อยมาก บางทีก็ถูกจริงๆอ่ะใช่ไหมไปถูกแล้ว เป็นข่าวกันไม่จบ ไม่จบเป็นข่าว วุ่นวี่วุ่นวายหมด หลวงพ่อว่าเออสิ่งเหล่านี้บางทีไม่ไม่ควรนำเสนอนะ ปล่อยปล่อยเขาเคลียร์กันเองเถอะ <laughs> ถ้าภาษาง่ายปล่อยเขาฆ่ากันเองเถอะ อ่าก็ทะเลาะกันนี่ใช่ไหมล่ะ ทะเลาะกัน บางทีก็เป็นเรื่องเรื่องที่นั่นนะแต่เขาบอกว่าขันติ เขาบอกว่าความอดทนมันมีขีดจำกัด เหมือนกับที่เขาบอกว่า ถ้ามีเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ย ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง หลวงพ่อว่าใช่นะ แต่ถ้าอยู่มันทะเลาะกันนะ อยู่ข้างบ้านข้างรั้วนี่ ไม่รู้ไม่ได้ทักไม่ได้ทายไม่ได้ ยุ่งเลย แย่เลย ยุ่งเหยิงไปหมด ทะเลาะ จบไม่ลง เมื่อคนที่ได้กระดาษ ประกาศนะไปทำงานได้ทำงานอยู่ ถ้าพูดถึงมันไม่ มันไม่ดีมาแต่ต้นอย่างที่ท่านพูดเรื่องกรรมกรรมที่เรามาเกิดเนี่ยที่เรามาเกิด พ่อก็เมาแม่ก็เมา ออกมาเป็นลูกไงทำไงเนี่ย ออกมาเป็นลูกพ่อก็เมาแม่ก็เมาไง เสร็จแล้วทีนี้มันเลยเป็นกรรมอยู่นะหลวงพ่อถึงว่า คำว่าเกิดขึ้นมา เป็น อภิชาตบุตร ก็เหมือนกับหาได้ยากกันเนาะ เกิดขึ้นมา เขาบอกว่า ลูกผลาญหลานเผาอะ ทำลายอย่างนั้นเลย จนก็พ่อก็จนกระทั่งพ่อแม่อยู่ไม่ได้ ถ้าพูดถึงคลั่งอีกอย่างนะ มาเกิดมาก็เป็น ลูกเต้าที่ คลั่งยาติดยา บางคนติดมาตั้งแต่โน้นสอบประวัตินะ ถามประวัติติดมาตั้งอยู่ชั้นประถม จนอายุ สี่สิบห้าสิบปี มันก็แก้ไขยากแล้วนะ มันฝังรากลึกไป มันฝังรากลึก ราก เง่า ต้นตอมัน ยังหนักเลยถอนยาก อย่างเงี้ย แก้ไขยากเลิกยาก เลิกยาก แต่บางคนที่นี่ อารมณ์ความคิดเออเห็นเขาทำแล้วรวยกว่า รวยกว่าหลวงพ่อได้ยินเขาบ่นๆกันเนาะ เราก็ไม่ได้ไปตามรู้ไม่ได้ไปสำรวจนะ เขาบอกว่ายาบ้า ทุกวันเนี่ย ถูกมากเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะ ถูกมากเลย หลวงพ่อว่า ขายเม็ดละสองบาทลองดูดิ บางทีเป็นอุปทานด้วยนะ ยาบ้าบอกมีของปลอมด้วย มีของปลอมไม่รู้อะไรมาทำนะแต่มันเสพมันติดแล้วนี่ เสพติดแล้วนี่ คล้ายๆก็เอากินเข้าไปเลย บางทีหลายๆเรื่องเป็นอุปาทานทีนี้อุปาทาน จริงๆไม่ใช่ของจริงหรอก ของปลอมของเทียมและเลียนแบบก็เยอะ เยอะเลยอย่างเงี้ย มีอะไรขึ้นมาเนี่ย มีของเทียมมาแน่ๆ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อก่อนยังพูดได้ว่า โคโคเนี่ยโคเทียมเกวียนนะ <laughs> ทุกวันนี้ ของเทียมและเลียนแบบเยอะเหลือเกิน เยอะมากเลย ต้องมีโน่นมีนี่บางที ข่าวนำเสนอตั้งแต่นู้นนะ ตั้งแต่โน้นนะเราเราก็รู้สินค้ายี่ห้อนี้มา มาไปตั้งตั้งตั้งแต่ดั้งเดิม เขาไปบุกทลายเนี่ย เป็นของปลอม โรงงานปลอม มีถังไม่กี่ใบแล้ว แต่บรรจุเขาเลยบรรจุภัณฑ์นะนะ ดูดีเลยนะดูดีเลย แต่เป็นของปลอมท่านี่อย่างนี้เป็นต้น มันถึงมีเรื่องเล่านะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทำไมต้องมีของเทียมและเลียนแบบอ้าวเขาบอกว่า เมื่อเมื่อก่อนหลวงพ่อได้ยิน โอวาทธรรมนะ โอวาทธรรมหรือคติธรรมคำสอนแล้วก็ เป็นคำพูดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เมื่อก่อนหลวงพ่อไปกราบหลวงปู่เทศบ่อย วัดหินหมากเป้งเป็นต้น ไปไปกราบท่าน ไปบ่อยมาก พ่อพ่อหลวงพ่อไปทางโน้นบ่อยนะ กราบท่านไปเจอท่าน ท่านก็คุยโน่นคนนี้ท่าน ก็ดูท่าน เล่าให้ฟังหลายๆเรื่องนะ บางทีไม่รู้เรื่อง เหมือนกับหลวงพ่อนะไม่ใช่ไปรู้ทุกเรื่องนะ บางทีโอ้โห สื่อเร็วเหลือเกิน อ่า สื่อทุกวันนี้มันเร็วเหลือเกินแต่หลวงพ่อคงไปโทษสื่อแล้วแต่เราบริโภคสื่อนี้เราต้อง เราต้องไต่ตองนะ เราต้อง เป็นผู้มีสตินะเหมือนกัน ช่วงนี้เขาบอกว่า อ่ามิจฉาชีพเงียบๆไปเนาะ เงียบๆไป แสดงว่าหลายๆคนก็เจอมาแล้วใช่ไหมล่ะ เจอมาแล้วแต่เขาไม่ใส่ใจ มิจฉาชีพ คอลเซ็นเตอร์ พวกคดพวกโกงพวกหลอกพวกลวง เออเงียบๆไปนะปกตินั่งทำงานเนี่ยมาแล้ว มาแล้ว หลวงพ่อว่า มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ก็อาจจะดับไป ถ้าทำอะไรก็ช่างถ้ายังมีคนไปใช้บริการอยู่เขาก็อยู่ได้ไง เขาเคยหลอกได้อยู่เขาเคยหลอกได้ หลอกเราได้ได้ผล หลอกคนนี้ไม่ได้แต่ไปได้คนอื่นนั่นเลยลักษณะยังมีเหยื่ออยู่ไงยังมีเหยื่อไง เขาก็เลยอยู่ได้ ลองทุกคนฉลาดลองดูดิฉลาดรู้เท่าทัน ก็คงหมดอาชีพ เหมือนกับ ไปขายแรงงาน ไปขายแรง เปิดด่านให้กับ กับบ้านเราคนเราเนี่ย โอ้เยอะเลย ไม่ใช่หลักร้อยนะมากเลย ทางนี้ก็จะกลับไปฝั่งโน้นทางโน้นก็ฝั่งกลับมาฝั่งนี้ แต่บางคนก็ขอบบุญขอบคุณ พื้นแผ่นดินนี่นะเราได้อาศัยแล้วก็ เขารักทีนี้ เขารักเฒ่าแก่เขาเขารักนายเขาอย่างเป็นต้นเขารักนาย อ่าอย่างนี้เป็นต้น นายเขาดี อ่า ถ้าเกิดนายไม่ดี ผู้นำไม่ดีนายไม่ดี ลูกน้องดีอยู่นายไม่ดี ถ้าถ้าไม่ดีซะทั้งหมดได้ยุ่งเลยทีนี้ นายก็ไม่ดีลูกน้องก็ไม่ดี ถ้าคนโกงทีนี้คนคดคนโกง ก็ทั้งหมดเลยยุ่งเลย ยุ่งเลยสร้างความเดือดร้อน แล้วพ่อเจอบ่อย เรื่อง โดนหลอกลวงนี่นะโดน ขบวนการอย่างนี้เป็นต้น ทำเป็นขบวนการเลยนะ โยนลูกไปโน่นไปนี่โยนไป บางทีทีนี้ เรามาทบทวนโอ้ สิ่งเหล่านี้ถ้าได้มาแล้วทีนี้ มาหล่อเลี้ยงสังขารร่างกายมาลงเอาลงกระเพาะอะไรเงี้ย เงินที่ได้มาก็ไม่บริสุทธิ์ ไปฉกชิงวิ่งราวไปปล้นไปจี้ ไปหลอกลวงมันนั่นแหละ เงินไม่บริสุทธิ์ซื้อของมากินนะ มันจะเป็นเลือดเข้มไหมล่ะ มันเจือจางด้วยอะไร มันเข้มด้วยศีลด้วยธรรมไหมมันก็ไม่ใช่ มันเป็นบุญเป็นกุศลไหมล่ะ มันถึงเปลี่ยนสีไปไงเปลี่ยนสี เขาเรียกว่าสีเทาสีดำอะไรลักษณะ มันไม่สะอาดก็ต้องฟอกนะ ทุกอย่างแม้แต่สังขารร่างกายของเราหัวจิตหัวใจของเราเช่นกันนะ เอาธรรมะเข้าไปฟอก ฟอกหัวจิตหัวใจของเราให้มันสะอาด จากการกระทำเลยนะ ทางกายทำ มันก็เป็นผล ถ้าสมมติฟังแล้ว ฟังเข้ารูหูเฉยบางทีรูหูยังไม่เข้าเลยยุ่ง <laughs> ฟังฟังแล้วเขาที่เขาบอกว่าฟังเข้าหูขวาทะลุหูซ้าย เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแสดงมันไม่มันไม่ลงใจ ขณะที่ไม่ลงใจเนี่ยมันเข้าใจยาก เข้าใจยากเพราะว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ทำมาด้วยความเชื่อมั่นไม่ได้ทำมาด้วยศรัทธาไง ทำไปด้วยความจำเป็นเฉยๆไม่มีกินเราก็เลยต้องทำ ที่สุดของมันทีนี้ มันลุกลามไปใหญ่โตเลยนะเราก็เห็นแต่ว่าไฟมันลุกลามไปหน้าแรงโอ้โหลุกลามไป ปัญหาทีนี้ มันลุกลามเนี่ย มันเผาลนหัวจิตหัวใจเราอยู่ เข้าบ้านไม่ได้ เป็นหนี้เป็นสิน เป็นหนี้ มีคนมาตามทวง เขามีเงินใช้เงินไปทำงาน เขาอาจจะนั่งอยู่บ้านสบายเฉิบเลย เขาให้ลูกน้องไปตาม เขามีเงิน เขาใช้เงินไปทำงาน อยู่บ้านก็สบายมีข้าวกินแต่บางคนที่นี่ หาเช้ากินเที่ยง ไม่ใช่หาเช้ากินเย็นแล้วนะ หาได้ตอนนั้นก็กินตอนนั้นเลย ที่สุดของมันนะ เห็นไหมแต่คนคุยขยะ คนคุยขยะ อย่าไปเห็นแต่หมาแต่แมวเลยอย่างนี้เป็นต้น ทำไมคนจนมากขึ้น คนจนมากขึ้น ก็คนมันมากขึ้นไง งานมันมีน้อยคนยังหางานอยู่เลย งานยังไม่ได้ แต่ต้องการเงินละ บางทีเนี่ย เขารับเขาทำงานเขารับ เบิกล่วงหน้าแล้ว ทีนี้มันไม่ใช่ดินพอกหางหมูแล้วทีนี้ ไม่ใช่เลย ก็จะเข้าทำงานได้ก็ต้องมีค้ำมีบทค้ำประกันต้องมีเรามีประกันเยอะแยะไปหมดเลยอย่างนี้เป็นต้น เราต้องมาทำความเข้าใจ เรารับรองตัวเองไม่ได้คนอื่น ก็รับรองเราไม่ได้ ถ้าอยู่ดีๆเนี่ย เกิดเห็นไหมอยู่บ้านเจ้าบ้านนาย เห็นสมบัติพัฒฐานเขา เห็นสมบัติ รู้นอกออกในเขาที่เขาบอกว่า อ่า เกลือปกติไม่มันไม่เป็นหนอนนะไม่เกิดหนอนแต่นี่คือเกลือเกลือเขาเปรียบเทียบ เกลือเกลือเป็นหนอนแล้ว อย่างนี้เป็นต้น แล้วมาทำความเข้าใจมันให้มันชัดเจนทีนี้ คนจริงใจ คนจริงใจเทใจเนี่ยมันได้อยู่นะ ใจ ใจพร้อมอยู่ แต่ประกอบเรื่องภายนอก กายของเราก็ยังกายกับใจไงกายกับใจ ถ้าจะช่วยทีนี้ มันไม่ใช่เอาปัญญาไปช่วยเฉยไม่ใช่เราไปกู้หนี้ยืมสินเอาตัวปัญญาเขียนปัญญาอย่างเดียวปัญญาเอาไปใช้หนี้ไม่ใช่ ปัญญาต้องไปหาเงิน หาทรัพย์สินเงินทองได้มาแล้วไปใช้หนี้ เป็นลักษณะ ถ้าพูดพูดถึงหนี้ด้วยบุญคุณ ก็เยอะแยะไปหมด หนี้ที่เรากู้ยืมมาจริงๆก็ต้องหายืมเงินก็ต้องหาเงินไปใช้หนี้อะไรลักษณะ หนี้บุญคุณของแผ่นดินหนี้ข้าวหนี้น้ำหนี้ บุญคุณของพ่อของแม่ของผู้มีพระคุณ พระธรรมคำสั่งสอนท่านบอกว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะที่พึ่งของเรา พระธรรมก็เป็นที่พึ่งของเราพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา อย่างนี้เป็นต้น คุณงามความดีทั้งหลายบิดามารดาครูอาจารย์พื้นแผ่นดินอันนี้เป็นที่พึ่งของเรา หรือเราอย่างอื่นเป็นที่พึ่งก็ยุ่งเลย ยุ่งเลย หัวจิตหัวใจเราก็เปี่ยมล้นด้วยคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล ก่อ แล้วก็สานต่อ นำไปประพฤติปฏิบัติจนได้ผลในการปฏิบัตินะทำดีกันเถอะทุกคนทุกคน วันนี้หลวงตาลาไปก่อนขอมีความสุขกันทุกทนหน้า คราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ